พ่อสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาเอฟซี FC, ทุกคนเลยนะเนาะแป้งอ้อนมินมัวตเอยอูมือนี้ก็บ่มีย่างไรเนาะพี่น้องกะซาฟาร์มกับพอนะ่อเนาะกะบฟาดอันดอกเข้มเนาะพี่น้องอันที่เข้าจะไปหินอยู่กวะนะ้วนทั้งเนาะเนื่องจากว่าซาฟาร์มกับพอ่อซาฟารนะ์มเนาะไปตัดมาแล้วกะตาค่อยแหง้งแล้วกะบฟาดแล้วกะบเกะออกมาแบบนี้เนาะพี่น้องเอาเงินไปเบิ้ล เบิ้งบุญสร้างเนาะพี่น้องเนาะเห็ดค่ายเราเอาเงินไปเบิ้งบุญสร้างเนาะเนื่องจากว่าบูมีเงินเนาะพี่น้องสะฟาบูมีเงินไปลิ้นบุญก็เลยไปเขาป้ากับพ่อล้วก็ไปตัดเอามานะมาตากแล้วก็มาเกะสั่งหมัดค่ายเป็นกิโลเนาะกิโล1นึงสิบห้าพันกิฟเนาะพี่น้องอันที่เหาเกะมาเว็บนี้เนาะจะสั่งเป็นกิโลละสิบห้าพันถ้าว่าาไปเก็บแวบว่บาที่เก็บ ตัดมาเลยเนาะเป็นเว็บสุดๆใหม่ๆเลยเขาเจะจะสร้งค่ายทางกลางทางการทางมายังงนาะพี่น้องกะอันนั้นท่นก็เมนโล่โซ่ันหาเนาะแตตวนี้เขามาตากแห้งแล้วกะฟาดเอาแกนมันออกเนาะแล้วก็เอาแต่ตัวนี้นี้ให้เพื่อน ค่ายไปฟื้นก็เอาไปเห็ดยูกวดเลยนาอพี่น้องนี่เลยซาฟาร์กับมัดอยู่นี่นะเพราะซาฟาร์กับมัดมามัดนำเนาะใดทางมดประมาณ5กิโลนี่แหลนะน้อพี่น้องกับพใดเงินน้อยนึงเนาะไปเบึ่งบุญนาอพี่น้องเกี่ยมไว้ไปบึ่งบุญสร้างเนาะสำหรับผู้ได้เนาะเอฟีของซาฟาร์รื้ว่าทุกคนที่บังซาฟารนะ์เนาะอยู่ตา่างแข้งกับซามาถมาใดนะ้อบุญสร้างวันที่1ิปวันที่เสาร์นี้นาอพี่น้องที่แข้งสยามบุรีเนาะเมืองสยามบุรีนะ ซาฟาร์มเองกับตังมุมกองเนาะบันทึกจุดเดนเนาะจะเห็นเป็นตัวคนดำๆเด่นเนาะพี่น้องซาฟาร์มกับเกะแกะ,แกะได้ไล่มาตเติมเลยเนาะพอซาฟาร์มกับย่างมามาซอยเหลือกเนาะเพื่อนว่าซาฟาร์มเอาการมันเยางผูดเนาะซาฟาร์มก็กเลยได้แกะออกแล้วก็เหลือใหม่อีกเท่อนึงเนาะพี่น้องนี่เลยเนาะกะบุมี่ยังไล่เนาะเนื่องจากว่าซาฟาร์มเองกับบุมีเงินไปลิ้นปุุ ก็เลยได้เก็บอันนี้นี่มาค่ายนะเพื่อเป็นเงินไปนลิ้นบุญเนานะพี่น้องเพราะว่าซาฟาร์ก็อยักให้เอฟซีทุกคนเนาะคนที่อยู่ไก่เนาะพื้นยาก็นยักมาเทีเ่ยวแต่บ่มีโอกาสได้มานะซาฟาร์ก็อยากไปไทยให้เอฟซีทุกคนได้บิ้งผาบรรยากาศในบุญสางเนาะพี่น้องนี่เลยนะพี่น้อง อันนี้นี่ก็เด็ดกะบคูหดหอนเนาะขนาดเวลาประมาณ3ามสี่โมงเนาะตอนนี้นี่ก็เด็ดคูหดหอนเลยพี่น้องเบืงบ้งเบิ้งแต่ทางนอกก็เลยเนาะรลุดกะสั้นจอนไปไป,ไปมามาผ่านหน้าทางเนาอพี่นอ้องสาฟาร์มกระห็ดเบียกวนไป โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ซ่าฟาร์มก็จบเลียงแต่เท่านี้ก่อนเนาะเจอกันคลิปต่อไปเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ซ่าฟาร์มเด้อเนาะบ๊ายบายสบายดี